สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 มีนาคมสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 เดือนนี้ วาสนาของท่านเป็นยังไงบ้างจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับท่านหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะในเรื่องของการงานนะคะชาว ราศีกุมภ์เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านนั้น ค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ1ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อเด่นสำหรับชาวราศีกุมภ์มากๆก็คือว่าเดือนนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านเป็นคนที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่น เป็นคนที่คาดการอะไรแล้วมักจะตรงและถูกต้องเสมอ เป็นคนที่มีเสน่ห์พลังงานในตัวท่านจะดึงดูดคนให้เข้ามาหาคนรักและเมตตาคนให้การช่วยเหลือดีแต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่า ท่านนะคะอารมณ์สวิงบางวันก็นิ่งบางวันก็โมโหง่าย ระวังนะคะ และท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโผงผางตรงไปตรงมาปากกับใจตรงกันคิดยังไงท่านก็จะพูดออกมาอย่างนั้นเลยฉะนั้นท่านจะต้องคิดก่อนพูดทุกครั้ง ต่อมาอย่าทำอะไรตามใจตัวเองถ้ามีใครมาทักท้วงอะไรก็ตาม ให้ท่านหยุดและรับฟังบ้าง นะคะเพราะคนที่เตือนท่านเป็นคนที่รักและหวังดีกับท่านจริงๆนะคะอย่าดื้อรั้นอย่าทำอะไรตามใจตัวเองจะเกิดการผิดพลาด ให้มีสติอย่าหัวร้อนปากไว ต่อมานะคะในเรื่องของการงานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรืออาชีพอะไรก็ตามมันจะมีปัญหาให้ท่านต้องแก้ไขเป็นระยะระยะแต่ท่านจะโชคดีตรงที่ว่าท่านจะแก้ไขกับปัญหาได้เสมอนะคะบางปัญหาก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยมีเรื่องอึดอัดใจโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำอาจจะมีงานที่ท่านนั้น ไม่อยากทำเข้ามาหรือว่าคล้ายๆกับโดนบังคับ จะได้ทำงานที่ท่านไม่อยากทำ นะคะอาจจะเป็นเพราะว่างานนั้นเป็นงานของคนอื่นหรือไม่ก็เป็นงานที่มาพร้อมกับปัญหางานยากๆทำไมต้องโยนให้เรางานมีปัญหาทำไมต้องโยนให้เราใช่ไหมคะอารมณ์นี้จะเกิดขึ้นกับท่านฉะนั้นนะคะไม่ต้องหงุดหงิดโมโหไม่ต้องอึดอัดใจไปหรอกค่ะเพราะว่าท่านรับมือกับงานได้สบายมากท่านเป็นคนที่เก่งนะคะเป็นคนที่เฉลียวฉลาด ไม่ว่างานนั้นจะยากแค่ไหนก็ตามสุดท้ายแล้วไม่เกินความสามารถของท่านลุยให้เต็มที่ และท่านจะมีโชคลาภด้านการเจรจาการพูดคุยนะคะบางท่านเจรจาสำเร็จจะได้เซ็นหนังสือเอกสารสัญญาเกี่ยวกับการงาน ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ก็มีโอกาสได้งานทำแต่อาจจะยังไม่ใช่งานที่ท่านนั้นต้องการนะคะฉะนั้นอย่าเลือกงานไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะทำไปก่อนไม่แน่นะคะงานที่ท่านได้อาจจะเป็นงานที่ท่านไม่ชอบแต่พอทำไปเอ้ากลับเป็นงานที่ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าชอบและมีความสุขที่ได้ทำนะคะท่านจะขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจเลือกงานนี้นะคะการงานยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีมีคนคอยช่วยเหลือดีมีเสน่ห์ในการใช้คำพูดการติดต่อการพูดคุยจะประสบความสำเร็จมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่ท่านจะแก้ไขได้นะคะฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมแต่เอาเข้าจริงๆเดือนนี้นะคะท่านค่อนข้างที่จะเป็นคนที่นิ่งมีสติมากแต่ว่ามันก็จะมีบางช่วงบางวันที่อารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดโมโหแต่มักจะเกิดจากคนรอบข้างนะคะฉะนั้นอะไรที่มองข้ามไปได้ก็ให้มองข้ามไปเถอะค่ะให้ท่านโฟกัสที่เรื่องที่สำคัญสำคัญโฟกัสที่การทำงานหาเงินจะดีกว่านะคะอะไรที่จะนำปัญหามาให้ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปสนใจในเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีกุมเดือนนี้ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะปากให้โชคให้ลาภวาจาโดดเด่นค่ะพูดจาเป็นเงินเป็นทองบางท่านจะได้เงินจากการคือมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแต่เขาจะมาพร้อมกับรายรับพิเศษของท่านด้วยท่านมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินจากการใช้คำพูดพ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จแต่จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าต้อง พยายามเยอะหน่อยกว่าจะขายได้หรือไม่ก็จะกว่าจะพูดกับลูกค้าสำเร็จก็โอ๊ยปากเปียกปากแฉะนะคะแต่ก็ถือว่ารายรับถือว่าคุ้มค่ากับความเหนื่อยยากลำบากพอสมควรนะคะ การเงินของท่านค่อนข้างที่จะลื่นไหล มีโชคลาภด้านการเงินมีดวงได้เงินพิเศษโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าหรือท่านใดที่อยากจะเป็นนายหน้านะคะท่านไม่ได้มีอาชีพเป็นนายหน้าแต่อยากจะเป็นคนกลางขายอะไรให้กับใครบางคนได้นะคะ ท่านจะทำสำเร็จนะเพราะว่าท่านจะมีโชคลาภ จากการใช้คำพูดการเดินทางการติดต่อผู้คน ต่อมาท่านมีดวงได้เงินพิเศษซึ่งท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยเช่นเดียวกันเช่นอยู่ๆก็มีคนให้เงินใช้อยู่ๆก็มีคนช่วยเหลือ support ด้านการเงินนะคะและต่อมาท่านมีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ เช่นได้มาเพราะซื้อหามาเอง หรือมีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก ท่านมีเสน่ห์คนนึกถึงคนนิยมชมชอบนะคะ เพื่อนพ้องคนรู้จักเดินทางไปไหนมาไหน เขาก็จะนึกถึงท่านซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก บางท่านจะได้เดินทางท่องเที่ยวกับคนที่ท่านรักและเคารพ บางท่านนะคะก็อาจจะมีการตัดสินใจเข้าวัดปฏิบัติธรรมก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ท่านจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับการทำบุญการ ทางศาสนานั่นเองนะคะ การเงินของท่าน มีดวงได้เงินพิเศษ มีโชคลาภด้านการเงินถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหมก็พอมีลุ้นนะคะ แต่ว่าได้ไม่เยอะนะ ต่อมานะคะ ค่าใช้จ่ายหมดเงินไปกับการเดินทางการพบปะผู้คน ท่านจะได้ใช้จ่ายเงินเพื่อแก้ปัญหาบางอย่างอาจจะเป็นเพราะว่ามีข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านชำรุดพังเสียหายก็เป็นไปได้นะคะ หรือไม่ก็จะได้ช่วยเหลือคนที่ท่านรู้จักคนใกล้ชิดเรื่องเงินเงินทองทอง ให้ท่านระมัดระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงินนะคะ ระวังคนเอารัดเอาเปรียบ ระวังคนหลอกลวง ต่อมาในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นยังไงกันบ้าง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ความรักในคนโสดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ท่านอาจจะได้พบเจอคนใหม่ๆ แต่จะได้พบเจอกัน กับคนใหม่เกี่ยวกับงาน ระหว่างการติดต่องาน ระหว่างการเดินทางเพื่อทำงาน ถ้ามีคนคุยอยู่แล้ว ความรักก็จะแน่นแฟ้นมากขึ้น อาจจะมีการตัดสินใจ พูดคุยเรื่องอนาคต เรื่องการวางแผนการใช้อนาคตร่วมกันก็ได้นะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่แต่งงานแล้วชีวิตคู่ค่อนข้างที่จะมีความสุข นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้าง มีเรื่องงอนกันอยู่บ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวของชาวราศีกุมภ์สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วนะคะ ในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เนื่องในว่าท่านค่อนข้างที่จะทำงานหนัก และบางวันก็มีอารมณ์คล้ายๆกับว่าเหนื่อยเพลียง่าย พักผ่อนน้อยนะคะ ฉะนั้นระมัดระวังอาการอ่อนเพลียง่าย นอนไม่ค่อยหลับ เหนื่อยง่าย หายใจไม่ทั่วท้อง พยายามพักผ่อนเยอะๆนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆด้วย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายบ้าง ด้านการทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล อาจจะเป็นการบริจาคโลหิตก็ได้ บริจาคยารักษาโรคก็ได้นะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ